Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช FCTP Family นะครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ FCTP ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ อาจารย์จะนำสารจากลุงพลป้าแตนมนโอมนะครับ ที่ได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทุกคนทุกท่านนะครับ ผ่านตัวอักษรมาตอนเช้าทุกคนอาจจะอ่านแล้ว ผมก็ขอนะครับ ใช้คลิปนี้ในการนำมาอ่านนะครับ เพื่อกระจายความรู้สึกดีๆ สิ่งที่เกิดความอัศจรรย์ขึ้นใน 3 วันนี้ ในสิ่งที่ชาวบ้านตัวเล็กๆ 2 คนลุงพลป้าแตนและครอบครัว สามารถทำเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้ได้ เรียกว่ามันต้องมีบารมีแหละครับ พวกเราทำไม่ได้แน่ แต่เรามาร่วมเป็นสักขีพยานในความยิ่งใหญ่และบารมีของลุงพลป้าแตนมีคนรักมากมาย มีผู้ใหญ่ใจดี แต่ละท่านมีแต่ผู้มีศีล มีญาณ มีบารมี ได้มาทำร่วมกัน แต่สิ่งดีๆร่วมกัน นี่ครับสิ่งที่อาจารย์ภูมิใจ และหลังจากนั้นอาจารย์ก็จะพูดนะครับความในใจของอาจารย์นะครับ ที่ทำหน้าที่แทนช่องของอาจารย์และทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชมและก็เป็นกำลังใจอาจารย์เสมอมา เพื่อนำความดีครั้งนี้นำความสุขครั้งนี้คืนไปสู่ FC ทุกท่านนะครับอ่ะลองฟังนะครับ สิ่งที่เป็นสารความยินดีความรักจากลุงพลป้าแตนไปสู่ทุกท่านนะครับแต่ผมขออ่านการขอบคุณของลุงพลขอบคุณมากครับ ลุงพลนะครับป้าแตนจากช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ เสียงชัดนะ เพราะผมใช้สายไม้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกท่านที่ได้ช่วยให้งานบวงสรวงปู่ปริจิตรนคราช ที่นาลุงพลครั้งที่2นะครับ นี่เป็นไปด้วยดี งานออกมาสวยงาม ขอบคุณเหนียวนึ่งกับแสงสีไฟสวยๆขอบคุณอิสระและ FC ที่มอบนางรำ888 ท่าน รำถวายองค์ปู่ปริจิตรนาคราช ขอบคุณแม่น้อยนิวยอร์ก เจ้าภาพหลักบายสี และผู้ที่ร่วมบุญบายศรีครั้งนี้ ขอบคุณเจ้าภาพร่วมผลไม้ทุกๆท่าน ขอบคุณแม่อ้วนนิวยอร์ก สำหรับ ทุนที่แม่อ้วนให้บริหาร ในงานส่วนที่จำเป็น และขอบคุณเจ้าภาพโรงทานทุกท่าน คุณนิสา ป่าช่างแม่ง นางมันร้าย เจ้าปู่ คุณยูโร นะครับ แล้วก็ทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม ขอบคุณยูทูบเบอร์สายนอกที่ช่วยงานการโปรโมทสนับสนุนงาน ขอบคุณยูทูบเบอร์สายในลุงพลที่อดทนเตรียมงาน ในหน้างาน ได้อย่างเรียบร้อย ตลอดจนเจ้าภาพเทพื้นหน้าลานปู่ ปริจิตรทุกท่านที่ร่วมบุญมา ขอบคุณเจ้าภาพที่ร่วม บุญ นาคประจำวันเกิดทุกๆท่าน ขอบคุณช่างปั้นที่ทำงาน เสร็จทันเวลา ขอบคุณแม่ซันนี่ที่ทำให้รู้สึกเหมือนคุณยาย ชูของป้าได้มาร่วมงานด้วย สุดท้ายนี้ ต้องขอกล่าวขออภัยหากลุงพลป้าแตนทำอะไรผิดพลาดไปในงานบวงสรวง ปู่ปริจิตรในครั้งนี้อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อ FC ที่ร่วมงานครั้งนี้ได้อย่าง ยิ่งใหญ่ ในครั้งนี้ ให้ดูยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ปลอขอบคุณ เจ้าภาพผู้ ปุงปุงปุงเลยนะเมื่อคืนนะฮะตื่นเต้นนะฮะ แต่ผมไม่ <laughs> มีกล้องถ่ายนะฮะ วงเล็บ เดี๋ยว ขอแจ้งชื่อในคลิปอีกทีอ๋อเจ้าภาพพลุนะครับแสดงว่าแบบเอามาช่วยกระทันหันแน่เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณตัวเองที่ทำให้มีคนรักมากมายขนาดนี้ขอบคุณที่รักและเมตตานายชัยพลวิภาคนที่อาจจะพูดจาไม่ถูกใจใครสักหน่อย ขอบคุณ FC ทุกท่านที่พยายาม ทำให้ทำความเข้าใจกัน กลับการเป็นตัวตนของลุงพลป้าแตน มาตลอดขอบคุณ ปู่ปริจิตรนาคราชที่เราสู้มาด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงค่ะ ลุงพลป้าแตน มนโอมโอ้นะ ขอหัวใจรัวๆให้กับ ลุงพลป้าแตนแล้วก็มนโอมนะฮะครอบครัวนี้ด้วยครับขอหัวใจแดงๆเยอะๆเลยนะครับผม นะฮะสุดยอดเลยฮะสุดยอดเลย นะฮะ โอ้อ่านแล้วก็ขนลุกเลยขอบคุณมากครับ ในฐานะผมเป็นยูทูบเบอร์ ที่จริงใจมาตลอด ตั้งแต่ต้น จนวันนี้และตลอดไปนะครับ มีความจริงใจมากมายที่จะพูดนะครับ ที่ได้มาสัมผัสมาเห็น ขอบคุณหลายๆคน นะที่ทำให้เรารู้สึกดีๆ นะ ในงานนี้นะครับ มัน ไม่รู้จะ พูดยังไงหมดเนาะ หลายอย่างที่ <coughs> เราไม่คาดคิด อย่างที่ป้าแตนว่า มันเป็นเรื่องอัศจรรย์เลยนะ มันเป็นเรื่องอัศจรรย์อุ้ย <laughs> ขนลุก มันเป็นเรื่องอัศจรรย์หลายอย่างนะครับที่เราเห็นว่า คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน เห็นพลังการจัดงานครั้งนี้ของลุงพลป้าแตนนะ บอกได้เลยว่าต้อง ชาวบ้านเขาเรียกว่า ต้องฝากหมู่บ้านแล้วก็ความเป็นหมู่บ้าน ให้กับลุงพลป้าแตนเลย นะครับที่จะสร้างความเจริญ เดี๋ยวถนนก็จะสร้าง ปรับปรุงสร้างใหม่ให้อีกนะครับเห็นเขาตั้งเลยนะครับ ซึ่ง เมื่อคืนนะตั้งแต่วัน แรกวันสองวันสามนะครับมันเป็น ทุกความรู้สึกได้ทำให้เราเห็นว่า มันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เกินที่เราจะคิด นะครับ แล้วก็ การจัดงานครั้งนี้กระจายไปหลายหมู่บ้าน และชาวบ้านที่มารำอีกเกือบพันชีวิต แล้วครอบครัวของนางรำอีก กี่ชีวิต นะครับแล้วก็ ตำรวจวานรนิวาสเจ้าหน้าที่ ผู้หลักผู้ใหญ่รู้หมดแล้ว งานที่เรา ใจตุ้มๆต่อมๆว่ามันจะผ่านไปด้วยดีไหมมันก็ผ่านไปแบบ เหมือนจะ มีอุปสรรคแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปมาด้วยดี มันเป็นไปตามที่ลุงพลป้าแตนได้กล่าวเลย ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเนาะ มันมีพลังอะไรครับที่จะทำให้ผู้ใหญ่ใจดีเหล่านั้นเขามามอง มาอยู่ตรงนี้ แล้วมาเอ็นดูมาเมตตา ด้วยหัวใจของเขาเองนะครับ ลุงพลไม่ได้เรียกร้องใดๆนี่คือพลังที่เรา เกินคาดคิด ดังนั้นผมเองก็ จะว่าผมอยู่ไกลคนอื่นน่าจะอยู่ไกลกว่าผมอีกเยอะ แต่ความจริงใจผมมา เสมอ นะครับโอกาสของผมที่จะมาด้วยนะ จริงๆผมแทบไม่มีโอกาสที่จะมาแต่ว่ามันก็มีโอกาสให้ผมได้มา ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังงงเลยนะ คือผมจะมีภาระจนผม มีความเชื่อตัวเองว่า งานแบบนี้งานบริการงานครูบาอาจารย์ มันปล่อยให้คนอื่นรับผิดชอบแทนเราไม่ได้ มันจะเห็นแก่ตัว แต่ทุกอย่างมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า มันสะดวกสบาย มันราบรื่นตัวผมเองก็ยังคิดว่ามันราบรื่นมันมีอะไรที่ลงตัวให้ราบรื่น และการมาครั้งนี้ผมเนี่ย ไม่เหมือนกันมาครั้งแรกครั้งมาครั้งแรกผมต้องรีบ รีบทุกอย่างเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคนสอนแทนอย่างนั้นเอง แต่วันนี้ผมมาแล้วผมรู้สึกมันโล่งทุกอย่างเลยนะมันไม่มีแผนอะไรต่อที่ผมจะต้องรีบนะครับ แล้ว สิ่งที่ผมจะคิดว่าผมจะต้อง คือคิดเนี่ยว่าอยากขายมากที่สุดอยากอัพให้มากที่สุดในคนดูแต่ทุกอย่างของผมมันเป็นอุปสรรคของผมเอง <laughs> คือโทรศัพท์ เมื่อมันมีอุปสรรคปุ๊บผมก็เปลี่ยนความคิด ถ้าเราไม่ได้มีทำอะไรทำเนี่ย เพราะเป็นอุปสรรคส่วนตัว ผมก็เลยมองไปว่ามีอะไรที่ผมจะช่วยได้ มันก็เกิดความคิดอะไรขึ้นมา เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องสิ่งที่เราคาดหวัง เราก็ได้กลับได้ความหวังใหม่ที่เรามีความสุขอยากทุ่มเทงานแม้แต่เราเป็นตัวเล็กๆตัวเล็กๆนะครับ เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายที่จะช่วยลุงพล นะอย่างที่ ทุกคนที่มีโอกาสทุกคนอยากช่วยนะครับผมก็คิดว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง นะครับ ผมมาครั้งนี้ตัวผมเองคือคิดว่า มันเป็นส่วนน้อยมากที่ผมจะต้องมานะครับ ผมจะเป็นตัวแทนชาวบ้านหมู่บ้านของผมด้วยนะครับที่จะมา เพราะว่ายูทูบเบอร์FC ของผมก็อยู่ประมาณ ไม่มากนักนะครับที่ผ่านมา แต่ผมรู้สึกว่า แม้คนดูผมไม่มาก แต่ผมจะเอาสิ่งที่ผมมี ไปนาลุงพลนะครับ ให้เขาได้เห็นผม ว่าผมมาช่วยนะครับมาช่วยลุงพลแล้วมีอะไรบ้าง มาอธิษฐานให้ มาฝาก องค์ปู่คงสื่อได้นะครับว่า FC ได้ฝาก หัวใจมาที่นี่นะองค์ปู่นะ แล้วก็ทุกอย่าง พอมาเจอตรงนี้มันก็เป็นอีกบริบทหนึ่งที่ผมมองว่าทุกคนจะต้องคิดว่า งานนี้จะเป็นไปได้ยังไงมันจะมีคนรอสมน้ำหน้าแน่นอน มันจะมีคนรอสมน้ำหน้ามีคนรอกระทืบซ้ำ ถ้ามีงานผิดไปองศาเดียวนะในงานนี้ มันจะมีพวกมารมหามารมันจะมีกำลัง ในที่สุดแล้วทุกอย่าง มันเกินคาดเนาะมันเกินคาดจริงๆนะครับเป็นไงบ้างครับนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน3วันที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่ และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นงานบุญของชาวจำปาดงทุกปีก็คือวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ ครั้งหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ จะอลังการกว่านี้แน่นอนนะครับ ได้ข่าวว่าโอ้โหมีมนแคนแน่นอนนะครับ อาจจะมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ <laughs> นะ จะไปรู้ครับอะไรก็ไม่แน่นอน แต่ความดีเกิดขึ้นจากนี้ไปแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูจนวินาทีนี้นะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ